ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูกระบะวีโก้นะครับ ผมเพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับ เป็น Hilux Vigo Smart Cab เป็น Smart Cab นะครับ ปี 08 ครับ เป็นล็อตแรกนะครับของตัว Smart Cab ถ้าช่วงปีรถปี 08 เนี่ย อย่างคันที่แล้วครับ ปี 08 เหมือนกัน แต่ว่ายังเปิดแคปไม่ได้ คันนี้เปิดแคปได้แล้วนะครับ เปิดแคปได้แล้ว เป็นล็อตแรกนะครับ ช่วงปลายปี 08 สีดำ เงาแวบ สวยมาก เป็น Prerunner นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ เป็นรุ่น E เกียร์ธรรมดา เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนล้อมานะครับ ล้อนี่เป็นล้อขอบ 20 ลูกค้าที่สนใจนะครับ แล้วมาดูแล้วไม่ชอบล้อนี้ เดี๋ยวตกลงกันหน้างานได้ครับ ว่าจะเอาไงกับล้อดี จะให้เราเปลี่ยนให้ลูกค้าจะไปเปลี่ยนเองก็เดี๋ยวคุยเป็นภาพรวมของราคาต่อรองกันหน้างานอีกทีนะครับ นะครับ สีดำสวยมาก เครื่อง 3,000 ได้เลขทะเบียน 3 ตัวด้วย เดี๋ยวพาดูด้านในกันนะครับ ครับ มาดูด้านในกัน เนี่ยครับ เปิดแคปได้นะครับ เป็นปี 08 ล็อตแรกที่เปิดแคปได้นะครับ ยังเป็นเครื่อง 3,000 อยู่นะครับ ยังเป็นเครื่อง 3,000 อยู่ ภายในจะเป็นสีเบจสีครีมแบบนี้ ทำหนังมาแล้ว เดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่านี้ทำหนังมาแล้ว เบาะแคปก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เบาะคนขับครับ เบาะคนขับครับ เย็บหนังมาสวยเลย เบาะคนนั่งครับ สวยๆเลย กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแล้ว กระจกมองข้างก็จะเป็นปรับและพับไฟฟ้า เป็นปรับและพับไฟฟ้านะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีด วิทยุก็เดิมๆจากโรงงานเลย ส่วนตรงนั้นนะครับจะเป็นเก๊ะบนคอนโซลครับ พอดีมันปิดไม่ได้แล้ว ผมสั่งของไปแล้วนะครับ เพราะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลครับ ผมสั่งของไปแล้ว พอดีของยังไม่มานะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาดูมาเห็นรับรถเนี่ย ก็ได้เก๊ะสวยๆไปเปิดปิดได้ตามปกตินะครับ เพราะนั้นไม่ต้องกังวล เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องกันนะครับ ครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้ว เปิดแอร์เรียบร้อย
ครับ มากกว่า
วิทยุ
แต่ว่าพูดถึงแล้วในตัวของซาอุเองเนี่ยเขาก็แบ่งโซนนะ
ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวแอร์ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับโตโยต้านี่แอร์เย็นอยู่แล้ว
พื้นที่นี้ บางทีบางที่ก็
คันนี้วิ่งไป 248,000 กว่ากิโลนะครับ ตี 249,000 ก็ได้ครับ นี่ครับ ภายในสะอาดมาก สีเป็นสีนี้นะครับ แต่ว่าสะอาดมากๆเลย กระจกมองข้างก็เป็น ไฟฟ้าออโต้ นะครับ ไฟฟ้าออโต้ด้านคนขับนะครับ อีกด้านหนึ่งจะไม่ได้ออโต้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันครับ ครับมาดูห้องเครื่องกัน ดูคันหน้ากันก่อน คันหน้าเนี่ยนะครับ สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงาน เลขรหัสจากโรงงาน คานเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมอยู่ครบเลยนะครับ นี่ครับคานซ้ายขวารหัส LR อยู่ครบนะครับอันนี้ L ซ้าย ครับอันนี้ R ขวา ครับ ฝากระโปรงก็มี ทำสีมานะครับแต่ไม่ได้มีชนหนักอะไรฝากระโปรงมีทำสีนะครับมีแกะทำสี โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ มีแกะทำสีนะครับแกะทำสีเฉยๆนะครับแก้มด้านข้างเนี่ยครับซอกใน นี่ครับ ไม่มีชนหนัก นะครับดูกันชัดๆนะครับไม่มีชนหนัก เดี๋ยวลองชักก้านน้ำมันเครื่องดู ไม่มีควันฉุยออกมานะครับเครื่องยนต์สมบูรณ์ดี ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจคันนี้ Toyota Hilux Vigo Smart Cab นะครับเครื่องยนต์ 3,000 นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 cc ปี 08 นะครับเป็นปี 08 ผลิตประมาณปลายปี 08 เปิดแคปแล้ว ล้อไม่ชอบไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกันหน้างาน จัดไปครับคันนี้ 179,000 บาท 179,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจรีบโทรมาเลยนะครับผมดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ